ค่ะก็สวัสดีนักเรียนคุณครูทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้ วันนี้ประวัติศาสตร์ นะคะประวัติศาสตร์ พร้อมยังคะ อ่าพร้อมนะ ก่อนอื่น ก่อนอื่นเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ ช่วงนี้เราจะอยู่ในช่วงของประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมคะ อ่าใช่ไม่ใช่ คราวที่แล้วพูดถึงประเทศอะไรเอ่ย ประเทศ มาเลเซียประเทศมาเลเซียพอดีคุณครูก็มีเพื่อนที่อยู่อยู่ ปลายทางก็บอกว่าผมเนี่ยเคยไปเที่ยวมาเลเซียมาแล้วก็ยังมีเงินหลงเหลืออยู่นะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆดูนะดูไหม เอาดูเอาลองดูนิดหนึ่งดูนิดหนึ่ง เพื่อนเขาอุตส่าห์ส่งกำลังใจมาให้เราดูอ่ะดูในนี้ดูในนี้ เห็นยัง อันนี้คือก็ก็เป็นธนบัตรเหมือนเหมือนอ่าเหมือนที่เราใช้นะเหมือนที่เราใช้ อ่าอันนี้ นะอันนี้เป็นลักษณะนี้นะอันนี้คือบุคคลสำคัญถูกไหมคะเหมือนของเราของเรามีใคร มีในหลวงใช่ไหมคะอันนี้เป็นลักษณะของเงินเอาละ พอได้อ่าพร้อมหรือยังอ้าวพร้อมแล้วทีนี้วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนไปรู้จักกับประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับกับเราอีกประเทศหนึ่งที่อยู่ทางทิศทิศตะวันตะวัน ตะวัน ตะวันตกนะอยู่ตะวันตกของประเทศไทยนะ มีอาณาเขตพรมแดนติดกับเรามีเทือกเขาตะนาวศรีกั้น นะเทือกเขาตะนาวศรี พอพูดถึงเทือกเขาตะนาวศรีก็นึกถึงผืนป่าแก่งกระจาน พูดถึงแก่งกระจานก็ต้องนึกถึงเขา เขา เขาพะเนินทุ่งใช่ไหม นึกถึงทหารหาญเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตใช่ไหมคะอ่าอันนั้นแหละอันนี้เป็นผืนป่าฝั่งตะวันตกของประเทศซึ่งมีอาณาเขตติดกับ กับพม่านะ ก็มีอาณาเขตติดกันแล้วนักเรียนก็จะเห็นในภาพข่าว ระหว่างไทยกับพม่าจะมีใครอีกอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงบริเวณที่เขาเรียกว่าตะเข็บชายแดน ใครคะ ดูข่าวหรือเปล่า ชาวอะไร ชาวอะไรคะ ชาวกะเหรี่ยงชาวกะลางใช่หรือเปล่า เอออันนั้นคือเหมือนชนกลุ่มน้อยที่อยู่บริเวณชายแดนระหว่างไทยกับพม่านะระหว่างไทยกับพม่าส่วนหนึ่งเขาก็ได้เหมือนเป็นสัญชาติไทยในส่วนหนึ่งถ้าเขาเกิดในประเทศไทยนะอันนี้ก็ให้นักเรียนนึกถึงตรงนั้น นักเรียนก็นึกถึงไปถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าใช่ไหมคะความอุดมสมบูรณ์ของป่าประเทศพม่าถือเป็นประเภทหนึ่งที่มีมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะเพราะว่า เขามีลักษณะภูมิประเทศเป็นป่าเขาลำเนาไพรมีแม่น้ำและเขาก็ติดกับทะเลด้วย นะคะ นักเรียนบางที่เรามีชายแดนที่ติดกับสหภาพพม่าหรือประเทศพม่า แต่เรามีช่องทางในการติดต่อสื่อสาร ถูกไหมคะ มีที่ไหนบ้าง ช่องทางที่เราสามารถเดินเข้าออกได้ติดต่อกันระหว่างคนในระหว่างสองประเทศมีที่จังหวัดอะไรบ้าง
กรุงเทพ
ที่นักเรียนรู้จักด่านอะไรบ้าง
กสิขร
ด่านสิงขรเรารู้จักด่านสิงขรขึ้นไปทางตะวันตกทางเหนือเหนือขึ้นไปเลยขึ้นไปอีกด่านอะไรคะ ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะก็จะมีอีกเพราะนั้น เราก็ข้ามไปมาหาสู่ระหว่างกันเหมือนเรากับกับ กับ กับประเทศลาวถูกไหมคะแต่ลาวระหว่างเรากับลาวเนี่ยมันมีอะไรกั้น มีอะไรกั้นหลับตานึกสิมีอะไรกั้น มีกำแพงเหรอ มีไหม
สะพาน
มีแม่น้ำโขงกั้นใช่เปล่าแต่ฝั่งนี้เราไม่มีแม่น้ำโขงแต่เรามีอะไรกั้น ภูเขาคือเทือกเขาตะนาวศรีเพราะฉะนั้นเอ่อมันก็จะ เข้าออกได้นะแล้วเดิมๆถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์เราก็มีความสัมพันธ์ติดต่อกันนะไม่ได้เป็นเมืองพี่เมืองน้องเหมือนไทยกับลาวแต่เราติดต่อกันแบบไหน ฮะ ค้าขายเหรอคะเดิมๆสมัยอยุธยาเรียนมาตั้งแต่ป หก ป ห้า สงคราม ใช่ไหม อ่ารบกันไปรบกันมานะ แต่อันนั้นเป็นเรื่องของของประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนในปัจจุบันเราจะรบกันไปรบกันมาไหมไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วอันนี้อ้าวทีนี้ลองให้ไปดูลักษณะโดยทั่วๆไปของของพม่านะคะถ้านึกถึงพม่าจะนึกถึงใคร นึกถึงอะไร เอาบอกครูสิถ้าพูดถึงพม่าหรือคนพม่านักเรียนจะนึกถึงอะไร นึกถึงอะไร
คนมาแป้งนั่นลาว
คนปะแป้งหน้าเหลืองๆใช่ไหม ทาแป้งใช่ไหมที่หน้าเหลืองๆเขาใช้แป้งอะไร
แป้งสี
แป้งขมิ้นใช่แป้งขมิ้นเหรอใช่ไหม แป้งขิง คนลาวคนไทยเนี่ยใช้แป้งขมิ้นใช้แป้งขิงแต่คนพม่าเนี่ยเขาใช้แป้งอะไร แป้งเหลืองๆถ้าเวลาสังเกตคนที่อยู่ชายแดนน่ะว่าจะเป็นพม่าหรือจะเป็นคนเชื้อชาติไหนจะเป็นกะเหรี่ยงกะรางก็ต้องดูถ้าเป็นคนพม่าต้องต้องทาแป้งสีอะไร สีเหลืองๆทาปิดใบหน้าแล้วเราก็ยังอุตส่าห์ซื้อมามาทาแขนทาหน้าของเราใช่ไหม ทาแล้วมันจะเป็นยังไง
เราก็จะกลายเป็นพม่า
โอ้สดชื่นเหรอ อ่าเพื่อนบอกว่าเราจะกลายเป็นคนพม่ามาแล้วก็ผิวพรรณก็จะดีนะเขาก็เขาบอกว่าคำโบราณบอกว่า ผู้หญิงสวยเนี่ยต้องผิวพม่าในตาแขก ผิวพม่าขาวเหลืองนวล นะ แล้วก็ในตาแขกเป็นยังไง ตาแข็ง ตาเป็นยังไงตาแขก ตาคมถูกไหมตาคมเป็นชั้นแล้วก็ขนตาทำไมดำยาวนะผู้หญิงสวยต้องผิวพม่าในตาแขกใช่ไหมคะ อ่าลองหาดูว่าได้หรือเปล่านะก็น่าจะหาได้เอาลองไปดูที่ใกล้ๆบ้านเรานิดหนึ่งอ่าไปดูในสไลด์ ดูภาพ พูดไปนักเรียนก็จะนึกไม่ค่อยจะออก
สหภาพ พม่า
อืม ฮะด่านอะไร
สิงหา
ด่านสิงขอนด่านสิงขอนใครไปมาบ้างแล้ว เออยกมือเขาไปตรงนี้ไปซื้ออะไรกัน ที่นี่มีอะไรขาย ฮะ
เฟอร์นิเจอร์
อ่ะใครไปมาแล้วยกมือ เอาถามถามปุณรินอ่ะปุณรินปุณรินไปไปแล้วเป็นยังไงไหนเล่าให้เพื่อนฟังสิข้างในมีอะไรเป็นยังไงพอเข้าไปแล้วเนี่ยข้ามไปแล้วเนี่ย มีของขายเดี๋ยวบอกคุณครูก่อนว่าตรงที่เห็นเนี่ยมันอยู่ในเขตไทยหรือเขตพม่า
เขตไทยค่ะ
เขตไทยตอนนี้ยังอยู่ในเขตไทยอยู่นะป้ายอันนี้นะแต่ข้ามลงไปนู่นมันจะไปเจออะไรพอเอารถลงไปข้างล่างไปเจออะไร
พม่า
ไปเจอบ้านเหรอคะ
พม่าค่ะ
ไปเจอพม่าเขาขายอะไรเขามีร้านมีตั้งร้านขายใช่ไหม
ค่ะ
เขาขายอะไรกันเยอะๆขายเฟอร์นิเจอร์ที่ทำด้วย
เฟอร์นิเจอร์ ไม้
ทำด้วยไม้ดูนะเขามีเฟอร์นิเจอร์ทำด้วยไม้มีอะไรอีก
มีต้นด้วยไม้ขายค่ะ
มีอะไรก็ มีกล้วยไม้ขายมีต้นไม้เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะที่เขาเอามาขายมีเยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะแล้วมีอะไรอีก ใช่พัดบอกมีแก้วแก้วแก้วอะไร เราไปด้วยกันมานะเนี่ยเราไม่เจอแก้วแก้วเลยเอาไหนเอาให้ชัยพัฒน์บ้าง เรียนช่วยกันคิดหน่อยไอ้แก้วแก้วของเขาเนี่ยมันคืออะไร อะไร
จะเป็นลูก
กลมหนักๆครับ
เป็นลูกกลมๆหนักๆเป็นหินเป็นหินกลมๆ
คล้ายๆหินอ่อนอะ
คล้ายๆหินอ่อนนะนอกจากนั้นมีอะไรอีกที่คล้ายๆกันมีแวบๆวับๆแวววาวเขาเรียกขายพวกอะไร ทำเป็นเครื่องอะไรคะประดับมีพวกอะไร
เครื่องประดับ เครื่องประดับ
พวกเออพวกพลอยพวกพลอยสีต่างๆ แสดงว่าที่ประเทศพม่านั้นมีเยอะไหม
เยอะ
มีเยอะเขาบอกว่าที่ประเทศพม่ามีเพชรเยอะ อืมมีเพชรมีพลอยมีอะไรเนี่ยเยอะ นอกจากนั้นเขายังทำอะไรเฟอร์นิเจอร์มาขายอยู่ชายแดนใช่ไหมโต๊ะเก้าอี้เป็นไม้ล้วนๆเลยใช่หรือเปล่า
ครับ
บ้านเรามีหรือเปล่า บ้านเรามีแต่มันทำไมไปแล้ว
มี หมด
มันหมดเราก็เลยเอา เอาพอเขาเอามาขายเราก็เลยเลยซื้ออ้าว
ซื้อ
อ้าวต่อไป ตรงนี้มันยังอยู่ในเขตชายแดนไทยเมื่อนักเรียนข้ามลงไปก็จะมีอีกที่เป็นบริเวณห้ามผ่าน นะที่เป็นเขตของฝั่งพม่าแล้วก็ฝั่งไทยนะคะนักเรียนต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนแล้วนักเรียนก็ไปจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของเพราะว่าชาวพม่าก็เอาเอาพวกต้นหมากรากไม้ในป่าของเขาเนี่ยเอามาขายให้กับนักท่องเที่ยว ทีนี้เวลาคนที่เอามาขายเนี่ยเขาจะนั่งกันเป็นทิวเป็นแถวคุณครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นชาวพม่าเขาจะมีแป้งสีเหลืองอันนี้เขาเรียกแป้งธนาคาธนาคามันมันเป็นแป้งที่ทำมาจากต้นไม้ที่ฝนแล้วมันจะเป็นสีเหลือง มันไม่ใช่มันไม่ใช่แป้งแบบดินสอพองเหมือนบ้านเราดินสอพองบ้านเรามันมาจากอะไร จากหินใช่ไหมหินดินสอพองที่เป็นแบบนั้นนะ เป็นดินสอพองเป็นเป็นจากเอามาจากดินมาจากหินแต่ว่าแป้งธนาคารเหลืองๆของเขาเนี่ยมันมาจากมันมาจากต้นไม้นะ อ่ะไปเพื่อจะรู้จักบ้าง อันนี้ ด้านในมองจากด้านในนะก็จะเป็นลักษณะเหมือนตลาดนัดน่ะ เหมือนตลาดนัดแบบนี้อันนี้คือส่วนด้านติดถนนนอกๆถ้าในในลึกๆเข้าไปอีกนิดหนึ่งในชาย ชายเต็นท์ชายกำชายร่มเข้าไปข้างในซ้ายมือมันก็จะเป็นพวก ต้นไม้อะไรเยอะแยะ นะหัวมันหัวเผือก เพียบ ดูจากพืช เป็นยังไง มีกาแฟขายด้วย
มีกาแฟ
อันนี้มันอยู่ฝั่งไทยไงแต่ให้นักเรียนดูว่ามันลักษณะตลาดมันเป็นอย่างนี้นะ เอาลองไปดูดูพืชผักผลไม้
แต่คนพม่าค่ะ
นี่ไง นี่ไง แก้มป่องเลย ผิวเขามีแป้งบดบังเอาไว้ผิวก็เลยนวลสวยเห็นไหม นะนุ่งสโรงนุ่งสโรง เขานุ่งสโรง ต้นไม้เป็นต้นไม้ป่า นะเพราะว่าลึกเข้าไปในด่านสิงขรเนี่ยมันไม่ใช่เขตชุมชน มันไม่ใช่เขตบ้านแบบพวกเรานี่มันเป็นป่าเขาก็ต้องเดินทางลึกเข้าไปอีกเพื่อจะเข้าไปในป่านะทีนี้ก็มีต้นไม้เราก็เอามาปลูกซื้อมาซะเยอะเลย นะแต่อยู่ได้ไม่นานหนึ่งเดือนมันก็แห้งเหี่ยวตายไป เพราะว่าที่หัวหินเนี่ยอากาศมันทำไม อากาศมันร้อนต้นไม้เหล่านี้มันอยู่ที่ไหน ในป่าดิบในป่าที่ชื้นๆนะคะเพราะนั้นมันก็จะจะทำไม เออมันจะตายนอกจากเราจะเอาไปแอบไว้ในห้องที่มันมิดชิดอะไรอย่างนี้นะต้องในที่ที่ชื้นๆเหมาะกับสภาพอากาศนะถ้านักเรียนจะเลือกซื้อเพราะว่าครูซื้อมาแล้วมันตายหมด เออลักษณะสถานที่สำคัญ นะ เขามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน นะ เขามีเรามีกรุงศรีอยุธยากรุงสุโขทัยเขาไหมใช่ไหมเขาก็มีอาณาจักรพุกามอาณาจักรตองอูเมืองหงสาวดี นะใช่ป่ะ นะคะเพราะนั้นเขาก็อยู่กันมานานแล้ว สิ่งที่สำคัญ นี่เห็นไหมอันนี้เมืองอะไร เมืองอะไร
หงสาวดี
หงสาวดีหรือพุกาม หงสาวดีหงสาวดี อันนี้จำลองอันนี้จำลอง นะเมืองจำลอง ดูดูหนังมากดูหนังมาก นะ อันนี้พอได้นะพอได้ อันนี้สิ่งที่สำคัญ อะไรอ่ะ เออ เอาละอันนี้เป็นเป็นอะไรเขาเรียกถ้าอยู่เมืองไทยเขาเรียกว่าอันซีนใช่ไหม อ่าเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
มันคืออะไร
ใครทำประเทศพม่าบ้างเราไปหาภาพเหล่านี้แล้วบรรยายภาพมาให้เพื่อนฟังให้ได้เลยนะตรงนี้คือ เจดี เจดีอะไรคะ เจดีทองไม่เคยได้ยินเลยเหรอ อะไร
ภูเขาทองอยู่กรุงเทพ
เออถ้าของเราก็ภูเขาทองแหละ ของเขาว่าเขาเรียกอะไรคะอันนี้เป็นสุดยอดของอ่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกอ่าเป็นสิ่งโบราณที่เขาเคารพนับถืออย่างสูงสุดเพราะที่แห่งนี้บรรจุ พระเกศาของพระพุทธเจ้าแปดเส้น แปดเส้น พระเกศาแปดเส้น ไว้อยู่บนยอด เจดีย์ชเวดากอง นะเพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้ทราบหรือยังว่าชาวพม่าเขานับถือศาสนาอะไร
พุทธ
ศาสนาพุทธ นะศาสนาพุทธ
บุดิซึม
พุทธแบบเรานี่แหละพุทธแบบเคร่งครัด ไม่ใช่พุทธแบบ แบบอะไรมหายานเหมือนของจีนอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาจะเป็นพุทธแบบเถรวาทเหมือนเราพระนุ่งห่มเหมือนคล้ายเราเคร่งครัดปฏิบัติตามกฎเป็นสายแบบยึดหลักของพระพุทธเจ้าแบบเคร่งครัดมากไม่ไม่ไม่เหมือนมหายานแบบของจีนเพราะฉะนั้นเขานับถือพุทธศาสนาที่นี่เป็นสุดยอดของสิ่งที่เขาเคารพบูชาถือเป็นจุดศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาก็คือเจดีย์ชเวดากองนะคะนักเรียนจะไปที่นี่ไปเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเยอะ นักเรียนต้องแต่งกายอย่างสุภาพมากๆนะแล้วนักเรียนก็ต้องถอดรองเท้า ตั้งแต่ด้านนอกเลย พื้นของเขาขาวสะอาดเอี่ยมมากไม่มีฝุ่นไม่มีละอองแล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คือไม่ใช่เจ้าหน้าที่คนที่ไปกราบไหว้บูชานั่นแหละเขาจะช่วยกันทำความสะอาดเอง เพราะนั้นบริเวณรอบๆเจดีย์จะสะอาดมากนะไม่เหมือนวัดที่บ้านเราหรอก อืมใส่รองเท้าขึ้นไปย่ำโครมโครมโครม นะเขาเคร่งครัดนะเขาเคร่งครัดอันนี้คือเจดีย์ชเวดากอง ทำด้วยทองคำแท้ มันถึงได้เหลืองอลามสุกปลั่งขนาดนี้ มีใจละโมบโลภมากหรือเปล่า
ไม่มี
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ ของเรา นะยินดีกับเขาที่เขามีแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา อ่ะดูบ้านเมืองบ้างนะ อืม